องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกิเลสมาร บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิธจักร สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจ ยา สันดานบาปทั้งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระเกล้า บัง คมคุณ
ครับสวัสดีครับก็ที่อุทยานสมเด็จองค์ปฐมเมืองแก้วเลาขวัญ วันนี้ก็วันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 เราก็จะทำการเคลือบด้วยแลกเกอร์
เป็นฟอง เห็นแล้วมันเป็น ลองยกดูดิลองยก
ดวงพระเนตรทองคำของสมเด็จองค์ปฐม
เห็นไหมมันเป็นฟอง
โดยใช้แลกเกอร์ชนิดอย่างดีสำหรับป้องกันแดดและฝน เคลือบอีกทีหนึ่ง จากนิลดำนะครับจากนิลแล้วก็เป็นทองคำ แล้วเราก็จะมาเคลือบด้วยแลกเกอร์เพื่อป้องกันความร้อนจากแสงแดดและน้ำฝน ด้วยแลกเกอร์ฮาโต้นะครับของฮาโต้ เป็นแลกเกอร์อย่างดีนะครับ
ขั้นตอนการเคลือบนะครับ
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนให้เห็นการเคลือบ พลิกแพลงด้วย ไปแลมา ลากไปทางเดียวใช้ปลาย
ข้างๆให้โดน ตรงนี้หน่อยเกี่ยว
ใช้ปลาย
ข้าง
ช่วยเร่ง
ข้างข้าง
ลูดไปอีก
ไม่ต้องเยอะมากนะ
นี่ยังไม่โดน
เออนั่นแหละนั่นแหละ นี่ตรงนี้ตรงนี้หน่อย มันเดือดตรงปลายเนี่ยปลายหน่อย
มีฟองเอาไฟฉายฟอง
พุทธการุณยภาพนั้นนิรันดร